ชาวพุทธต้องรู้ตอนที่3ลักษณะสำคัญของพระพุทธศาสนาต่อ ข้อที่5พระพุทธศาสนามีลักษณะเป็นประชาธิปไตย ข้อที่6พุทธศาสนาเป็นสันตินิยมข้อที่7พระพุทธศาสนาเป็นสากลนิยม สวัสดีเพื่อนฝูงมิตรสหายและลูกหลานทุกท่านครับ ลักษณะสำคัญของพุทธศาสนาต่อจากตอนที่2แต่ละคลิปจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย2ชั่วโมงจึงจะนำเสนอได้ เพราะต้องอ่านก่อนครึ่งชั่วโมง โดยเฉพาะภาษาบาลีกระดาษอ่านก่อนยัง บรรยายผิดเลย บันทึกเสียงอีกครึ่งชั่วโมง สร้างวิดีโออีกครึ่งชั่วโมง ส่งเข้า YouTube รอประมวลผลอีกครึ่งชั่วโมง กว่าจะได้แต่ละคลิปมันใช้เวลามาก ไงก็ให้กำลังใจกันหน่อย โดยการกดติดตามก็ชื่นใจแล้ว ข้อ5พระพุทธศาสนามีลักษณะเป็นประชาธิปไตย ไปฟังพร้อมๆกันเลย ลักษณะการปกครองประชาธิปไตยจะมีความหมายหลายอย่าง แต่โดยลักษณะสำคัญแล้วลัทธิประชาธิปไตยส่งเสริมความเสมอภาค โดยธรรมชาติของมนุษย์ทุกชาติทุกเพศถือเสียงของคนหมู่มากเป็นเครื่องตัดสินชี้ขาดเรื่องต่างๆในอินเดียสมัยพุทธกาลมีการปฏิบัติบางอย่างซึ่งไม่ใช่แบบประชาธิปไตยเช่นการแบ่งคนออกเป็น4วรรณะ คือพราหมณ์นักบวชหรืออาจารย์ 2 กษัตริย์คือนักรบ 3 แพทย์คือเกษตรกรพ่อค้า 4 สูตรคนงานกรรมกร แล้วก็มีการรังเกียจเหยียดหยามกันระหว่างวรรณะอย่างรุนแรง การแบ่งคนออกเป็น4วรรณะไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์กำหนดขึ้นเองแต่เป็นงานของเทพเจ้าคือพระพรหม โดยมีคำเขียนไว้ในคัมภีร์พระเวทว่าพรหมเกิดจากปาก พราหมณ์เกิดจากปากของพรหม กษัตริย์เกิดจาก แขนแพทย์เกิดจากท้อง และสูตรเกิดจากเท้าฉะนั้น แบ่งวรรณะจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนทุกวรรณะจะต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธ การถือวรรณะอย่างเด็ดขาด ไม่ทรงใช้วรรณะเป็นเครื่องแบ่งแยกคน แต่ทรงแบ่งคนเป็นคนดีคนชั่วตามกรรม คือการกระทำของเขาเอง คนจะต่ำช้าเพราะชาติก็หาไม่จะสูงส่งเพราะชาติก็หาไม่ คนย่อมต่ำช้าเพราะกรรม ย่อมสูงส่งเพราะกรรม สตรีอินเดียในสมัยพุทธกาลอยู่ในฐานะค่อนข้างต่ำ ถูกกีดกันไม่ให้มีสิทธิ์บางอย่างเช่นห้ามเรียนคัมภีร์พระเวท ห้ามไม่ให้แต่งงานใหม่หลังจากสามีตายแล้วเป็นต้น พระเจ้าทรงรับรองความเสมอภาคระหว่างบุรุษและสตรีในด้านสติปัญญา และความสามารถที่จะเรียนรู้และบรรลุมรรคผล ในที่สุดทรงอนุญาตให้สตรีบวชเป็นภิกษุณีในพระธรรมวินัย และมีนางภิกษุณีผู้มีความรู้ความสามารถเป็นอันมากที่ได้รับตำแหน่ง เอตทัคคะในด้านต่างๆ เถรี คาถา ซึ่งเป็นประมวลคำกล่าวอันมีคุณค่าทางจริยธรรมและปรัชญาของนางภิกษุณีหลายรูป มีคุณค่าไม่น้อยไปกว่าเถระคาถาของภิกษุเลย ทำไมพระเจ้าจึงมีพระประสงค์มิให้สตรีบวช อย่างไรก็ตาม พระเจ้ามิได้ทรงอนุญาตให้ กุลสตรีบวชทันทีทันใดด้วยความเต็มพระทัย แต่ทรงอนุญาตเพราะเห็นแก่พระนางเจ้าประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นพระน้านาง และเพราะเห็นแก่พระอานนท์เท่านั้น แม้ ทรงอนุญาตแล้วก็ทรงตั้งเงื่อนไขอันยุ่งยากต่างๆไว้ให้ภิกษุณีปฏิบัติ คล้ายมีพระประสงค์จะให้ภิกษุณีสงฆ์ เสื่อมสูญไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อความจริงมีอยู่เช่นนี้ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้ามิได้ให้สิทธิ์แก่บุรุษและสตรีเท่าเทียมกันพระศาสนาจึงเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไร ก่อนตอบปัญหาข้อนี้เราจะต้องเข้าใจเสียก่อนว่า ในการบวชในพุทธศาสนานั้นเป็นงานหนักเปรียบเสมือนทหารเข้าสู่สงคราม พระภิกษุมีหน้าที่จะต้องต่อสู้กับกิเลส จะต้องอยู่ป่าตามใต้ต้นไม้ตามถ้ำตามเขาแต่เดียวดาย จะต้องอดทนต่อความลำบากและภัยอันตรายนานาชนิดเป็นที่แน่นอนเหลือเกินว่าชีวิต อันเต็มไปด้วยอันตรายแบบนี้ <coughs> ย่อมเหมาะสำหรับบุรุษเท่านั้น เราต้องยอมรับว่าสตรีและบุรุษมีความเข้มแข็งทางกายและทางใจต่างกัน งานบางอย่างย่อมเหมาะสมสำหรับบุรุษเท่านั้น บางอย่างก็เหมาะสมสำหรับสตรีเท่านั้นและการออกบวชอาจจะถือได้ว่าเป็นงานของบุรุษโดยเฉพาะ เหมือนการศึกษาการสงครามย่อมเหมาะสำหรับชายชาติทหาร การที่สตรีจะออกบวชใช้ชีวิตอย่างพระภิกษุย่อมเป็นทางนำภัยอันตรายมาสู่สตรีเอง ดังเราจะเห็นได้ว่าในสมัยพุทธกาล มีนางภิกษุณีไม่น้อยที่ถูกกลั่นแกล้งเบียดเบียนโดยประการต่างๆบางองค์ถึงกับ ถูกข่มขืนชำเราฉะนั้นการที่พระเจ้าไม่ประสงค์จะให้สตรีบวชก็เพื่อความปลอดภัยของสตรีเอง อันหนึ่งการที่สตรีออกบวชอยู่ใกล้ชิดกับพระภิกษุสงฆ์นั้นย่อมจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันและความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างชายกับหญิงย่อมจะเป็นอันตรายต่อชีวิตพรหมจรรย์ และเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของพระพุทธศาสนาด้วย แม้ในช่วงระยะเวลาที่มีภิกษุณีสงฆ์อยู่ใกล้ชิดกับพระภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลนั้น ก็ปรากฏว่าได้เกิดปัญหายุ่งยากมากมาย เป็นเหตุให้พระเจ้าต้องทรงบัญญัติพระวินัยข้อห้ามต่างๆไม่หยุดหย่อน ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะความชั่วร้ายใดๆของสตรีเพศ แต่เพราะเสน่ห์และความงามของตามธรรมชาติของสตรีและความอ่อนแอของบุรุษเพศนั่นเอง อย่างไรก็ตาม แม้พระเจ้าจะไม่เต็มพระทัยให้สตรีบวชก็ไม่ได้หมายความว่าทรงตัดโอกาสหรือขัดขวางไม่ให้สตรีได้บรรลุมรรคผลในพระพุทธศาสนา เพราะแม้เป็นฆราวาสก็อาจบรรลุมรรคผลได้ ถ้าปฏิบัติจริงตามทางที่ถูกต้อง การบวชไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะได้บรรลุถึงจุดมุ่งหวังสูงสุดในพระพุทธศาสนาเสมอไป ฉะนั้นการที่พระพุทธองค์ไม่เต็มพระทัยให้สตรีบวชจึงไม่ใช่เรื่องเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่อย่างใด ดังเหตุผลที่กล่าวมา ลักษณะประชาธิปไตยอีกอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนาก็คือการปกครองของพระภิกษุสงฆ์ ตามปกติงานส่วนรวมของคณะสงฆ์เช่นการรับคนเข้าอุปสมบทการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ประจำแผนกงานต่างๆการแบ่งปันลาภสักการะเป็นต้นจะต้องมีการประชุมสงฆ์มีการประกาศขอความเห็นชอบจากสงฆ์ เมื่อสงฆ์เห็นชอบด้วยเป็นเอกฉันท์กิจการนั้นๆจึงจะดำเนินไปได้มีลักษณะเป็นอันหนึ่ง ของประชาธิปไตยและเป็นประชาธิปไตยแท้เพราะจะ ต้องได้เสียงสนับสนุนเป็นเอกฉันท์ไม่ใช่เสียงส่วนมากแบบประชาธิปไตยธรรมดา นอกจากนี้ยังมีหลักคำสอนที่เป็นเครื่องส่งเสริมกิจกรรมแบบประชาธิปไตยอีกมากเช่น หลักอปริหานิยธรรม7ประการ ที่ทรงบัญญัติไว้เพื่อความเจริญของหมู่คณะ มีหลักธรรมเกี่ยวกับการพร้อมกันประชุมและพร้อมกันเลิกประชุมซึ่งเป็นกิจกรรมประชาธิปไตยอย่างดียิ่ง หลักสำคัญของลัทธิประชาธิปไตยอีกอันหนึ่งก็คือการรู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเองและของคนอื่น แล้วก็ปฏิบัติตามสิทธิและหน้าที่นั้นตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่วางไว้ ในวงการสงฆ์ พระภิกษุอาจจะต้องปฏิบัติตามสิทธิและหน้าที่ของตนตามพระวินัยอย่างเคร่งครัด พระสงฆ์จะต้องเคารพกันตามพรรษาพระที่มีพรรษาน้อยแม้จะมาจากตระกูลสูงมาจากวรรณะสูงก็จะต้องเคารพพระที่มีพรรษามากกว่า ซึ่งมาจากตระกูลและวรรณะต่ำ ในกรณีที่มีการให้สิทธิ์ตามลำดับผู้มาก่อนหลังพระที่มาก่อนแม้จะมีอายุพรรษาน้อย ย่อมมีสิทธิ์ได้ก่อนพระภิกษุ อายุพรรษามากที่มาทีหลัง ฉะนั้นจึงมีลักษณะของ ลัทธิประชาธิปไตยอยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน ข้อที่ 6 พระพุทธศาสนามีลักษณะเป็นสันตินิยม พระพุทธศาสนาสอนให้ชาวพุทธแผ่เมตตาคือความรักความปรารถนาดีไมตรีจิตมิตรภาพไปยังเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ทุกจำพวกโดยไม่จำกัด สอนไม่ให้เบียดเบียนสัตว์ทุกชนิด ถึงกับห้ามไว้เป็นศีลข้อแรกในศีลห้าพระเจ้าทรงสอนให้คนรักคนอื่น สัตว์อื่นเหมือนมารดารักบุตรน้อยคนเดียวของตน ทรงสอนไม่ให้เบียดเบียนสัตว์อื่นแม้ด้วยความคิดพระเจ้าตรัสไว้สอนไว้ในมหาหติป โทปมสูตรมูลปัญนาตมัชฌิมา มัชฌิมนิกายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ว่าพวกโจรผู้มีความประพฤติต่ำช้าพึงตัดทอนอวัยวะใหญ่น้อยทั้งหลาย ด้วยเลื่อยอันมีด้ามสองข้างไซ ภิกษุที่ยังใจให้ประทุษร้ายในโจรแม้พวกนั้นย่อมไม่ชื่อว่าทำตามคำสอนของเรา เพราะเหตุที่พระเจ้า พุทธศาสนาย้ำความสำคัญของเมตตากรุณาเช่นนี้ พุทธศาสนิกชนผู้เข้าถึงพุทธธรรม จึงมีจิตที่เต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพสังคมชาวพุทธมีแต่ความสงบสุข ตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาวพุทธศาสนาไม่เคยปรากฏว่ามีใครถูกทำร้ายฆ่าตายใน พระนามของพระพุทธเจ้าไม่เคยมีสงครามในนามของพระพุทธเจ้าฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งสันติภาพอย่างแท้จริง ข้อที่ 7 พระพุทธศาสนามีลักษณะเป็นสากลนิยม พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคืออริยสัจสี่เป็นของจริง มีประจำอยู่ในโลกตลอดกาลทุกข์และสมุทัยมีอยู่จริงในชีวิตทุกชีวิต มรรคเป็นหนทางอันถูกต้องที่นำไปสู่ความดับทุกข์ได้จริง ใครก็ตามที่บัติตามอริยมรรคด้วยความเคารพ เขาจะบรรลุถึงความดับทุกข์ได้จริง ไม่ว่าเขาจะเป็นพุทธศาสนิกชนหรือไม่นิโรธคือความดับทุกข์ก็มีอยู่จริง พร้อมที่จะให้ทุกคนที่ปฏิบัติจริงได้ลิ้มรส โดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะศาสนาและเพศ ฉะนั้น แม้แต่คนที่มิใช่พุทธศาสนิกชนก็มีโอกาสที่จะถึงนิพพานได้ดังเราจะเห็นได้ว่าในยุคที่ไม่มีใครรู้จักพระพุทธศาสนาก็ยังมีผู้ปฏิบัติถูกตามหลักอริยมรรคโดยบังเอิญและได้ตรัสรู้ธรรมบรรลุถึงพระนิพพานบุคคลประเภทนี้เรียกว่าพระปัจเจกพุทธะแสดงว่าพระพุทธศาสนาเป็นสัจธรรมสากล ปู่กรก็ นำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปก็จะว่าในเรื่องของลักษณะด้อยกันบ้าง วันนี้ปู่กรณ์ก็ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ